สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงสิมาตำบักหุ่ง นี่ค่ะ บักหุ่งฝานไว้เรียบร้อยแล้ว ตำบักหุ่งน้อย ใส่ใบกระเทียมสดค่ะ หัวกระเทียม ใบกระเทียมสด ใส่บักกอก ใส่บักเขือเทศ ผักกระถินค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นนำ ตำกินครกน้อยๆ ยามบ่ายๆ ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งยามบ่ายนำกันเด้อ ยายมงก็สิลงมือตำแล้วค่ะ ลงมือตำเลยค่ะ อันดับแรกก็บักพริกค่ะพี่น้อง ยายมงสิบ่เฮ็ดคัก เผ็ดคักดอกค่ะพี่น้อง เผ็ดคักหลายกินบ่ได้ ตำบักพริกแล้วแล้ว ต่อไปก็ฝานกระเทียมลงไปพี่น้อง กระเทียมสด หัวกระเทียม ใบกระเทียมลงไปเลย หอมๆ ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ใบกระเทียม มะกอกลงไปเลย กระเทียมจ้า <coughs> ตำบักหุ่งครกน้อยๆ ยามบ่ายๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ยามบ่ายกับยายมงเด้อ นาวจ้า น้ำตาลลงไปนิดหน่อย น้ำปลาร้า ปลาร้าขวดค่ะพี่น้อง ลงไปเลยค่ะ ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้อง ต่อไปก็ยั่วยั่ว ยั่วให้เข้ากันเลย เส้นบักหุ่งลงไปเลยค่ะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ ยามบ่าย แซ่บๆ ยายมงเด้อ ยั่วเลยพี่น้อง ซิมรสค่ะ ซิมรส แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ต่อไปข้าวปุ้นลงเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น แซ่บๆ เด้อ ยามเที่ยงนำกัน ยามเที่ยงยามบ่ายค่ะพี่น้อง อ้าว ใส่ข้าวปุ้นลงไปหลายๆ เลย ซิมอีกรอบพี่น้อง ซิมแซ่บๆ อีกรอบ ยายมงว่ามันขาดๆ ลืมบักนาวจ้าพี่น้อง นาวลงไปเลยค่ะ เทลงใส่ถาดเลยพี่น้องบัดนี้ เทลงใส่ถาดแซ่บๆนำกันเลย มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันแล้วแล้ว ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นค่ะ แซ่บๆนำกัน ผักกระถินโรยลงเลยจ้า ผักกระถินลงไปเลย กากหมูกรอบๆลงไปนำพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แล้วแล้วจ้า ตำบักหุ่ง ก้อยบักหุ่งครกน้อยๆ ใส่ข้าวปุ้น กับกากหมูกับผักกระถินพี่น้อง ผักกระถินโรยแซ่บๆยามเที่ยงเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ